อะไร เฮ้ย ผมเห็นเสียงว่ะ อุ้ย เกือบนะครับ เฮ้ย กระดาษ อุ้ย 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 สัตว์ตกใจหมดครับท่านผู้ชม อุ้ย โอ้โห อุ้ย ตาย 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 สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ตอนนี้ผมมีเกม Slender Man มาให้ทุกคนชมกันนะครับ ไม่รู้ว่าน่ากลัวกันไหม คือผมก็เห็นเกมนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสยองนะ ดูจากตัวแล้ว คือผมอยากจะเล่นมากๆเลยนะ อ่ะ ไปดูกัน ว่ามันจะสยองไหม โอ้ ปี สองพันสิบเอ็ด นะ ไป สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้ มาแล้วฮะท่านผู้ชม ขั้นตอนแรกเดินหา โอ้ ดูดิ โอ้โห ดูดิท่านผู้ชม เดี๋ยวผมต้องหากระดาษใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ยเนี่ย หาก่อนนะ เฮ้ย หัวขาดด้วย ไอ้เหี้ย เดินหาก่อนนะท่านผู้ชม ขอเข้าทีละห้องก่อน อุ้ย อุ้ย เกือบนะครับท่านผู้ชม โอ้ย เดี๋ยวผมต้องหากระดาษก่อนนะ ค่อยๆหาไปนะ เผื่อมันเจออะไร เฮ้ย ผมเห็นเสียงว่ะ อุ้ย เกือบนะครับ โอ้โห มา มันมาแบบนี้เลย อุ้ย ผมโดนซอมบี้ตี อ่ะ เอาไป ตายไปหนึ่งตัว เก็บกระดาษก่อนนะ ทำไมเก็บไม่ได้เนี่ย เก็บได้ละนะ หาของต่อ มีอะไรไหมแถวนี้ แฮมเบอร์เกอร์นะ เก็บเอาเลือด เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเลือดก่อน เฮ้ย เหมือนผมได้ยินเสียงซอมบี้ว่ะ โอ้มาละ โอ้ย ใส่กระสุนก่อนนะครับท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ออกมา หากระดาษแผ่นที่สองนะครับ ผมคิดว่าต้องมีอะไรแน่นอนเลย เดินหาต่อไป เฮ้ย ตกใจหมดนะครับ เฮ้ย หัวคนว่ะ เดี๋ยวเก็บกระสุนลูกซองก่อน เปิด เฮ้ย เราเจอกุญแจว่ะ เปิดหาก่อน มีไหม เฮ้ย มันได้ยินเสียงอะไรวะ กระสุนลูกซอง เฮ้ย เหมือนซอมบี้มาว่ะ โห เฮ้ย มันมา มันมาว่ะ เฮ้ย นี่ไง ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก เปิดไป โอ้ย มีปืนนะ ปืนอะไรเนี่ย เฮ้ย กระดาษ อุ้ย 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 สัตว์ตกใจหมดครับท่านผู้ชม ดูมันมานะ เหมือนเราจะ นี่ไงมาละ หาต่อนะจังหวะนี้ เหมือนเราเจอกระดาษอีกแล้ว กดเดินไป อู้ยมาอีกแล้ว โอ้ยเฮียแม่งขยันมาจังวะ เก็บไป หาต่อนะตอนนี้ เปิดไปหาทีละห้องเลย ผมก็ยังไม่เคยเข้ามานะ เฮ้ย เหมือนมา โอ้โห ดูดิ โอ้ ไอ้เหี้ยตัวอย่างใหญ่ ไอ้สัตว์เอ้ย มีกินแม่ ดูมันมา อุ้ย ไอ้เหี้ยซอมบี้ยืนเยี่ยว <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย มีอะไรไหมแถวนี้ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะ ผมน่าจะวิ่งออกไปนะตอนนี้ ไปเลย ผมน่าจะหาแฮมเบอร์เกอร์กินก่อนนะ ไม่มีใช่ไหม อื้อหือ วิ่งหานานเลยเชียว เดี๋ยวเข้าประตูตรงนี้ก่อนนะ ผมคิดว่าผมยังไม่เข้ามา นั่นไงผมคิดว่า เฮ้ย ผมคิดว่ามันต้องมาอีกแน่ อุ้ย โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว มีอะไรไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรนะครับท่านผู้ชม ไปหาต่อ หายากจังวะเนี่ย กระดาษเนี่ย ถ้าหาครบเนี่ย นี่ไง มาอีกแล้ว อุ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ตกใจหมด มาดิ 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 ไอสัตว์เมื่อกี้หน้าโผล่นะ ผมตกใจหมดเลย เดี๋ยววิ่งหาไปทีละห้องก่อนนะ ไม่ต้องกลัวนะฮะท่านผู้ชม เกมมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น เราก็แค่ระวังตอนที่มันแบบกระดาษ เราหากระดาษอะไรเงี้ย แล้วมันจะโผล่มาด้านหลังเรา เดี๋ยวผมขอเฮ้ย ยิงไม่ค่อยโดนว่ะ ไม่ค่อยแม่นเลยผมอะ วิ่งหาทีละจุดเลย ตอนเนี้ย ไป วิ่ง วิ่งไปที่เดิม ผมคิดว่าผมน่าจะเข้าหมดแล้วแถวนี้ เข้าหมดแล้ว คิดว่าต้องเข้าประตูนี่แน่เลย เออนี่ไง เจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว นี่ไง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอายิงไป อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวมัน รีโหลดแป๊บ ไปไหนนะทีนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องไปไหนนะ เดี๋ยวหาตรงแถวนี้ก่อน โอ้ มีไหมแถวนี้ โห Slender Man ก็มาว่ะ โอ้ นี่ไง นี่ไง ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว มันอยู่ตรงเก้าอี้นะ หาครบยังเนี่ย หาครบแล้ว กลับประตูดีกว่า กลับ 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 กลับก่อนนะ นี่ไง กลับ กลับได้ละ ไปกัน ไป ออกได้ยังเนี่ย ทำไมยังไม่ได้วะ เรืออะไร เฮ้ย เฮ้ย มันเปลี่ยนที่วะเหรอ อุ้ย โอ้โห อุ้ยตายตายตาย ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะตัวสุดท้ายแล้ว ไปวิ่งไป ออกประตูกันครับ อุ้ย แม่งโผล่มาเรื่อยๆเลยอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะออกประตูได้แล้ว ตายทั้งหมดสองตัวแล้วเอ้ยทำไมมัน ใกล้กว่าเดิมวะ ไปผมคิดว่าน่าจะออกได้แล้วนั่นไง โอ้โหเฮียเอาเรื่องอยู่นะ Slender Man ดูดีแม่งฉากสุดท้ายโคตรน่ากลัว ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ